วัสดีค่ะ พบกับ KruTooktiikzz นะคะ ช่อง KruTooktiikzz Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามในคลิปใหม่ๆของครูนะคะ ซึ่งในช่องนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับนะคะการสอนภาษาอังกฤษนะคะในหัวข้อต่างๆนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยครูอาจจะมาเล่านะคะเกี่ยวกับอ่าทำไมถึงเลือกเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะทำไมถึงเลือกเรียนสาขาภาษาอังกฤษอ่านะคะ ก่อนที่นะคะนักเรียนเนี่ยจะไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับประโยคนะคะไวยากรณ์ต่างๆนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่นักเรียนควรจะต้องรู้และเข้าใจเลยก็คือส่วนของคำพูด หรือว่าชนิดของคำนั่นเองนะคะ เนื่องจากการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยเน้นการติดต่อสื่อสารเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะก็จะต้องแยกให้ได้ว่าส่วนต่างๆของคำพูดเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยนะคะเราก็จะพูดกันถึงว่าประกอบไปด้วยนะคะ ชนิดของคำเนี่ยแปดประเภทนะคะอ่าเรามาดูกันเลยที่ประเภทแรกนะคะคือ noun noun ก็คือคำนามนั่นเองนะคะ a person, place or thing นะคะก็คือนะหมายถึงคนนะคะสถานที่หรือว่าสิ่งของนั่นเองนะคะ ประเภทที่ สอง คือ pronoun นะคะ pronoun คือ takes the place of a noun ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ ประเภทที่ สาม verb นะคะคือ action การกระทำนะคะ ประเภทที่ สี่ adjective นะคะ modifies a noun ก็คือการที่ขยายคำนามนั่นเองนะคะ ประเภทที่ ห้า adverb นะคะคือ typically modifies a verb นะคือการมักจะขยายคำกริยานะคะ ประเภทที่ หก preposition นะคะเราเรียกกันว่าคำบุพบทนะคะ shows relationship between a noun and another word นะคะ คือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำนามและคำอื่นๆ ประเภทที่ เจ็ด นะคะ conjunction คือคำสันธานนะคะ หรือเรียกกันว่าคำเชื่อมนะคะ links different parts of a sentence together นะคือการเชื่อมส่วนต่างๆของประโยคนะคะเข้าด้วยกันและประเภทสุดท้ายนะคะ คือ interjection นะคะคำอุทานนะคะ หรือว่า an exclamation นะคะอ่าเราจะมาเริ่มนะคะ ลงลึกกันที่ประเภทที่ หนึ่ง เลยนะคะ ประเภทที่ หนึ่ง คือ noun นะคะ หรือว่าคำนามนะคะ ยกตัวอย่างนะคะคำนามนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของนะคะ ซึ่งจะมีรูปร่างก็ได้ เช่น โต๊ะสมุดนะคะ และไม่มีรูปร่าง เช่น วันเวลาอากาศนะคะ รวมถึงทั้งชื่อคนสัตว์และสิ่งของด้วยนะคะ เราจะมาดูกันนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนประเภทนะคะ man นะคะผู้ชาย father พ่อ lady สุภาพสตรีนะคะ อ่า คราวนี้เขาจะเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะว่าเป็นชื่อคนเลยนะคะ เช่น John Mary หรือว่าชื่อสัตว์ อ่า ประเภทของสัตว์ dog สุนัข cat แมว bird นกนะคะ หรือเราจะระบุเฉพาะเจาะจงเข้าไปอีกว่า ชื่อ อ่า ตัวนี้นะชื่อ Lazy Lucifer นะคะ หรือว่าเป็นพวกสิ่งของสถานที่เช่น city นะคะ เมือง table โต๊ะ month เดือนนะคะ คราวนี้เขาระบุเจาะจงไปอีกว่าต้องเป็น city ที่ Bangkok นะคะ หรือเดือน January นะคะ เดือนมกราคมนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้เราไปดูนะคะ ประเภทที่สองกันบ้างนะคะ ประเภทที่สองคือ pronoun นะคะ pronoun คือคำสรรพนามนะคะ ที่คำที่ใช้แทนคำนามเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำนั้นซ้ำๆนะคะ ถ้าหากมีการเอ่ยถึงคำนามนั้นไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำสรรพนาม I you we they he she it me my mine myself นะคะ ซึ่งคำสรรพนามเนี่ย ถ้าเราลงลึกเข้าไปอีกนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นนะคะ ส่วนต่างๆ เช่นเป็น subject pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมก็คือ object pronoun หรือว่า possessive adjective เอ่อ possessive pronoun นะคะ ก็คือคำนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็มีมากมายเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูประเภทที่สามนะคะ verb หรือว่าคำกริยานะคะ action นะคะ อ่าคำที่บอกอาการหรือการกระทำหรือบอกความเป็นอยู่ หรือสภาวะความเป็นอยู่นะคะ เช่น walk เดินนะคะ walk เดิน talk นะคะ พูดคุยนะคะ think คิดนะคะ believe นะคะ เชื่อ live นะคะ แปลว่าอาศัย like ชอบนะคะ want ต้องการนะคะ อันนี้ อ่ะก็จะเป็นการยกตัวอย่างนะคะ เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งคำกริยาเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นว่าเป็นคำกริยาแท้กริยาไม่แท้เหมือนกับภาษาไทยเลยนะคะ ซึ่งกริยาแท้ก็คือ finite verb นะคะ กริยาไม่แท้คือ non finite verb นะคะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยครูจะมาลงลึกนะคะ ให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าต่อไปนะคะ ต่อไป คราวนี้มาดูนะคะ ประเภทที่สี่กันนะคะ ประเภทที่สี่ คือ adjective นะคะ adjective นะคะ เขาบอกว่าคือคำที่อธิบายหรือขยาย noun หรือ pronoun ก็คือขยายคำนามนะคะ ขยายคำนาม แล้วก็หรือคำสรรพนามนะคะคำสรรพนาม คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกนะคะคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะต่างๆมากมาย pronoun คือคำสรรพนาม เขาบอกให้ได้รายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติของสิ่งนั้นเพิ่มขึ้น เช่น new ก็คือใหม่ ugly น่าเกลียด ill ป่วย happy มีความสุข afraid เกรงกลัว careless นะคะก็คือประมาทนะคะไม่ระมัดระวังนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการที่เราเนี่ยจะบอกนะคะอธิบายเพิ่มเติมว่าคำนามมันนั้นน่ะเป็นยังไง หรือ pronoun นั้นน่ะเป็นยังไงนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น อาจจะบอกว่า I am happy นะคะ บอกว่า ฉันเนี่ยมีความสุขใช่ไหมคะ ฉันมีความสุข อ่ะ ฉันมีความสุข happy เนี่ยแหละค่ะ เป็น adjective ซึ่งไปขยายประธาน pronoun คือ I ไปขยายว่าฉันเป็นยังไง ฉันเนี่ยมีความสุขนะคะ หรืออีกหนึ่งประโยค อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า คำว่า อ่า a book is new นะคะ บอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มใหม่นะคะ ก็คือไปขยายคำนามนั่นเองนะคะ ไปขยาย a book นะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยังไง อ๋อ มันเป็นหนังสือเล่มใหม่นะ นะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่าง adjective นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูงละอาสูงหล่อขาวนะคะ เท่ฉลาด smart นะคะ อันตราย dangerous นะคะ อะไรพวกนี้ก็คือเป็น adjective หมดเลยนะคะ เป็นคำที่ขยายหรืออธิบายรายละเอียดให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นสีนะคะ เป็นพวกสีรูปร่างนะคะต่างๆ อ่ะ คราวนี้ไปดูประเภทที่ห้านะคะ ประเภทที่ห้า adverb นะคะ หรือว่าคำกริยาวิเศษนั่นเองนะคะ อ่ะคำกริยาวิเศษเขาบอกเป็นคำที่อธิบายหรือขยายอะไรคะ ขยาย verb คือคำกริยา แล้วก็ขยาย adjective นั่นเองนะคะ หรือขยายตัวของมันเองคือ adverb ก็คือขยายได้ทั้งสามส่วนเลยนะคะ เช่น hard fast นะคะ very นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่าง เช่นอ่ะเมื่อกี้เลยที่ครูบอกฉันมีความสุขนะคะ แต่คราวนี้เราเนี่ยต้องการที่จะแบบบอกอีกนะคะว่าฉันมีความสุขมากๆนะคะ I am very happy นะคะ ฉันมีความสุขมากๆนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ very ก็จะไปขยาย adjective นะคะ ขยาย happy นะคะว่าฉันมีความสุขยังไง ฉันมีความสุขมากๆเลยนะคะ อันนี้ หรือจะบอกว่า อ่ะ I run fast ฉันเนี่ยวิ่งเป็นไง โอ้โห ฉันเนี่ยเป็นคนวิ่งเร็วมากนะคะ แทบจะเป็นนักแข่งของโรงเรียนและนะคะคำว่า fast ในที่นี้ก็จะไปขยาย run ก็คือไปขยาย verb นะคะ ขยายคำกริยานะคะ อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะ ประเภทที่หกนะคะ ประเภทที่หกคือ preposition นะคะ preposition นะคะ คือคำบุพบทนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกเป็นคำหรือกลุ่มคำที่วางไว้หน้าคำนามหรือ pronoun นะคะคำสรรพนาม เพื่อแสดงว่าคำนามนั้นหรือสรรพนามนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับคำอื่นในประโยคอย่างไรนะคะ เช่น on at in from within to with นะคะ หรือที่เรารู้กันง่ายๆก็คืออะไรเลย under ใต้ in ใน on บน ใช่ไหมคะ in front of หน้า between ระหว่างนะคะคำพวกนี้นั่นเอง เพื่อ นะคะ เมื่อไปรวมกันแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ทำไมคะ อ่า มันสามารถบอกตำแหน่งสิ่งต่างๆนะคะได้นะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น อะไรดี เช่น อ่ะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น there is a pen on the table นะคะ อ่า เขาบอกว่ามีปากกาอยู่หนึ่งด้ามนะคะ มีปากกาอยู่หนึ่งด้ามวางอยู่บนโต๊ะนะคะ คำว่า on เนี่ยนะคะ มันก็จะไปทำไมคะ เขาบอกว่าวางไว้หน้า noun หรือ pronoun นะคะ เพื่อแสดงคำนาม เพื่อแสดงนะคะว่ามันเนี่ยตำแหน่งสิ่งต่างๆ ก็คือมันบอกว่าปากกาเนี่ยอยู่ที่ไหน ปากกาก็คืออยู่บนโต๊ะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างนะคะ อ่ะ ต่อไป มาดูประเภทที่เจ็ดนะคะ conjunction นะคะ conjunction เขาบอกว่าคือคำสันธาน เป็นคำที่ใช้เชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคเข้าด้วยกัน เพื่อให้ความหมายในสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น and และนะคะ but แปลว่าแต่ therefore ดังนั้นนะคะ beside ยิ่งไปกว่านั้น either or นะคะ ทั้งก็นะคะ ลองยกตัวอย่างนะคะ เช่น I buy a pen and a a an eraser นะคะ คือบอกว่าฉันเนี่ยซื้อปากกาและยางลบนะคะ อันนี้ก็คือ and ในที่นี้ก็คือนะคะ เชื่อม เชื่อมประโยคว่า เชื่อมคำนามนะคะ ว่าฉันเนี่ยซื้อปากกาแล้วก็ยางลบนะนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันในประเภทสุดท้ายนะคะ คือ conjunction หรือคำอุทาน อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเป็นคำอุทานที่แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะคะ โดยไม่เกี่ยวข้องกับคำอื่นๆในประโยคเลยนะคะ เช่น oh God wow well um, hooray oops นะคะ อะไรแบบนี้คือการแสดงนะคะ เช่น สมมติว่าอะไร โอ้ นะคะ สมมติว่าเราเนี่ยตื่นเต้นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เราก็สามารถใช้คำอุทานเนี่ยได้นะคะ หรือว่าเราตกใจกับอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นนะคะ การที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ part of speech นะคะ ก็คือชนิดของคำหน้าที่ของคำนั่นเองนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะไวยากรณ์นะคะ เรื่องอื่น ถ้านักเรียนเนี่ยสามารถแยกได้นะคะ ว่าในประโยคเนี้ยนะคะ มันคืออะไรนะคะ มันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยทำไมคะ สามารถที่จะ ทำไมคะ เอาไปต่อนะคะในเรื่องอื่นๆนะไม่ว่าจะไปเรียนไวยากรณ์เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อถ้าสมมุติว่าเราจะต้องแต่งประโยคใช่ไหมคะแต่งประโยคจะต้องใช้ subject กับ verb เนี่ยอ้าว subject หน้าตาเป็นยังไงล่ะ verb หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราแยกได้นักเรียนก็สามารถที่จะแต่งประโยคได้นะคะ โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูนะคะ ลองมาดูแบบฝึกหัดบ้างนะคะ อ่าคราวนี้นะคะ เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ อ่าแบบฝึกหัดนะคะ มาลองดูว่าแบบฝึกหัดนะคะ หลังจากที่นะคะอ่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับนะคะ part of speech นะคะ ทั้งแปดประเภทไปแล้ว คราวนี้อาจจะลองมาดูซินะว่าเราจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ไหมนะคะอ่าอันนี้อ่าคำถามเขาถามว่า What kind of part of speech are the names of human, animals or things? อ่าเขาบอกว่าคำประเภทไหนล่ะ ชนิดไหนล่ะที่นะคะ เป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เป็นคำประเภทไหน A conjunction ใช่ไหมเอ่ย conjunction ใช่ไหมอ่า ต่อมา noun นะคะ คือคำนามนะคะ ใช่หรือเปล่า ต่อมานะคะ adjective คำคุณศัพท์ใช่หรือไม่ D verb นะคะคำกริยานะคะ มาดูกันว่าใช่ไหมอ่ามาดูกันนะคะว่าในสี่อันนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ คือคำนามค่ะ ถูกต้องคือคำนามนั่นเองนะคะเขาไม่ใช่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เขาเรียกว่า noun หรือคำนามนั่นเองนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อต่อไป ข้อที่สองนะคะ My school is very excellent. I like it. คำว่า excellent นะคำที่ครูขีดเส้นใต้เขาบอกว่าเป็นคำชนิดใดคำประเภทใดนะคะ อันแรก verb นะคะคือคำกริยา ใช่ไหมคำกริยาคำกริยาคืออะไรเอ่ย อันที่สอง preposition นะคะคำบุพบท อันที่สาม conjunction คำสันธานหรือว่าคำเชื่อม อันสุดท้าย adjective นะคะคือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะอ้าว excellent อ่าเราจะรู้ได้ไงว่าข้อนี้ตอบอะไรอ่ะเราก็มาดูนะคะ My school is very excellent โรงเรียนของฉันเนี่ยทำไมคะยอดเยี่ยมมากๆเลย ใช่ไหมอ่าโรงเรียนของฉันนะคะถ้าคำกริยานักเรียนก็ต้องเดาเลยว่า is น่าจะเป็นอะไร เป็น verb นะคะ school น่าจะเป็นอะไรคำนามนะคะ my คือ pronoun นะคะ very คือ adverb นะคะ ดังนั้นอันนี้คือ adjective นะดังนั้นข้อนี้ตอบ adjective นะคะ โอเค ต่อมาข้อสามนะคะ The earth นะคะ travels around the sun นะคะขอถามว่าคำว่า travel นะคะเป็นคำชนิดใดอ่ะเราลองมาดู verb คือคำกริยานะคะอ่าเดี๋ยวเผื่ออ่านักเรียนบางคนอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดเนาะอ่า verb คือคำกริยา preposition คือคำบุพบทนะคะบอกตำแหน่ง conjunction คือคำสันธานหรือว่าคำเชื่อมนะคะ adjective คือคำคุณศัพท์เนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าข้อนี้นะคะตอบอะไร the earth นะคะคือโลกใช่ไหมโลก อันนี้เป็น noun นะ travel คืออะไรไม่รู้ around the world uh, around the sun นะคะอันนี้ around the sun around นะคะนั่นเป็นอะไร preposition บอกตำแหน่งเพราะเขาบอกว่าอะไรลูก รอบๆนะคะดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็เป็นคำนามกันนะคะ อันนี้คิดว่าในโครงสร้างประโยคนะอันนี้ลองทายสิอ่ะอันนี้คือ verb นะคะ ข้อนี้ตอบ A นะคะ ตอบ verb นะคะอ่าโอเคอ่านะคะเรามาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ The house was red and small นะคะ เขาบอกว่าบ้านเนี่ยสีแดงแล้วก็เป็นบ้านขนาดเล็กด้วยนะคะ อันนี้เขาถามคำว่า and เนี่ยเป็นคำชนิดใดนะคะคำว่า and เหมือนเมื่อกี้เลย verb คือคำกริยา preposition คือคำบุพบทนะคะอ่า conjunction คือคำสันธาน และ adjective คือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะอ่า adjective คือคำคุณศัพท์อ่าคราวนี้เรามาดูสิ the house นะคะคือคำนามนะคะ เป็นเรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ red คืออ่าบอกรายละเอียดเพิ่มเติมว่าบ้านเนี่ยลักษณะเป็นยังไง เป็น adjective อันนี้ก็เป็น adjective เหมือนกันนะคะ เราเชื่อมด้วย and นะคะ was คืออะไรลูก was คือ verb นะคะ and อ่าเป็นการเชื่อมระหว่างของสองสิ่งนะคะ ในที่นี้เขาเรียกว่าอะไรลูกอ่า and แปลว่าและ มันคือ conjunction นะคะ คือคำสันธานนะคะ คือคำเชื่อมนั่นเองลูก อ่าข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย there is something under bed คำว่า under เป็นคำชนิดใดนะคะอ่ะเขาบอกมีบางสิ่งอยู่ใต้เตียง อ่าเราลองมาดูกันนะคะ เหมือนเดิมเลย verb คือคำกริยา Preposition คือคำบุพบทนะคะ Conjunction คือคำสันธานหรือว่าคำเชื่อม Adjective คือคำคุณศัพท์นั่นเอง อ่าคำคุณศัพท์ อ่าคราวนี้มาดูนะคะ There is something under the bed นะคะ ลองสังเกตง่ายๆ under มันหมายถึงอะไรลูกอยู่ใต้นะคะ แปลว่าอยู่ใต้ใช่ไหมเป็นการที่จะมาบอกตำแหน่งที่ตั้งอ่าคำไหนที่บอกตำแหน่งที่ตั้ง มันคือคำบุพบทนะคะอ่าโอเคนะคะ โอเคอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยน่าจะได้ความรู้นะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะเกี่ยวกับชนิดของคำหรือประเภทของคำนะคะ part of speech นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมาก ๆ เลยกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ อ่ายังไงก็นะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ครูบอกก็คืออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่จะได้ไม่พลาดนะคะ กับคลิปใหม่ๆของครู ที่ครูจะมาสอนภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ